สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูชมวิทย์คิดสนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูชมจะพานักเรียนไปเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรนั้นไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในเรื่องดาวบนท้องฟ้าค่ะ ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นป .5 นะคะ เราก็จะมารู้จักกลุ่มดาวฤกษ์และก็ดาวเคราะห์นะคะ ดาวฤกษ์แล้วก็ดาวเคราะห์เนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ ความแตกต่างเนี่ยมีอะไรบ้างนั้นนะคะ ก็คือเรามาดูแรกเลยนะคะ ก็คือดาวฤกษ์เนาะ ดาวฤกษ์หรือว่าดวงอาทิตย์ของเรานั่นเองนะคะ ดาวฤกษ์เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองเนาะ แล้วก็มองเห็นเป็นจุดสว่างนะคะ มีแสงระยิบระยับนะคะ เวลาเรามองเข้าไปบนท้องฟ้านะ แล้วก็สามารถ เวลาเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าจากโลกมองขึ้นไปเนี่ย เราจะเห็นว่าจะมีแสงกระพริบตลอดเวลานะคะ แล้วก็ ตัวอย่างดาวฤกษ์ที่เราเห็นได้ชัด แล้วก็ดวงโตมากที่เรามองเห็นได้ในเวลากลางวันก็คือดวงอาทิตย์ของเรานั่นเองนะคะ สำหรับดาวเคราะห์นะคะ ดาวเคราะห์ก็จะมีความแตกต่างจากดาวฤกษ์ก็คือ ดาวเคราะห์เนี่ยก็ เป็นดาวที่ เป็นแหล่งกำเนิด ที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ก็คือไม่มีแสงสว่างในตัวเองนั่นเองนะคะ มองเห็นได้นะคะ หากได้รับแสงจากดาวฤกษ์ตกกระทบนะคะ แล้วเราถึงจะมองเห็นได้นะคะ ตัวอย่างดาวเคราะห์ ที่เรารู้จักกันแล้วสามารถมองเห็นได้นะคะ จากบนโลกเนี่ยก็เช่นดาวศุกร์ดาวพุธอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราจะเห็นได้บ่อยๆนะคะ ดังรูปนะคะที่นักเรียนเห็นนะคะ เขาก็จะโยงให้เห็นว่าดาวฤกษ์เนี่ยก็คือดวงอาทิตย์เนาะ ส่วนดาวเคราะห์เนี่ยก็คือดาวลำดับที่โคจรรอบดาวฤกษ์อีกทีหนึ่งนะคะ ของระบบสุริยะเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด ด้วยกัน 8 ดวงนะคะ ที่เป็นดาวเคราะห์นะคะ ก็ไล่มาจากดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคารนะคะ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนะคะ กลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้านะคะ เมื่อเราสังเกต กลุ่มดาวนะคะ ในเวลากลางคืนที่เราจะเห็นเนาะ เราก็สามารถเห็นกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ บางกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะของเรานะคะ ได้จากกลุ่มดาวของดาวนายพรานนะคะ กลุ่มดาวหมีใหญ่ นะคะ ซึ่งทางนี้ถ้านักเรียนจะ สามารถมองเห็นได้นักเรียนสามารถเปิดดูแผนที่ดูดาวนะคะ แล้วก็ดูในตอน เวลากลางคืนในช่วงเวลาที่ท้องฟ้าเปิดเนี่ยก็สามารถ ดูดาวฤกษ์ในกลุ่มดาวเหล่านี้ได้นะคะ กลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้านะคะ การขึ้นและการตกของกลุ่มดาวฤกษ์เนาะ เราสามารถมองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์ขึ้นจากบนขอบ จากขอบฟ้านะคะ ที่ทางทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็จะตกลับ ไปในทิศตะวันตกนะคะ เช่นเดียวกับการขึ้นตกของดวงอาทิตย์เนาะ กลุ่มดาวฤกษ์นะคะ ต่างๆก็จะมีเส้นทางการขึ้นและตกนะคะ ในทิศทาง เดิมในทุกๆคืนนั่นเองนะคะ อันนี้คือกลุ่มดาวฤกษ์ที่เราสามารถมองเห็นได้บนโลกของเรานะคะ มองจากโลกขึ้นไปเนาะ อันนี้ตัวอย่างกลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ เขาก็จะเวลาดูดาวนะคะ เขาก็จะลากเส้นเนาะ ให้เป็นรูปร่างนะคะ คล้ายกับ หมีใหญ่นะคะ เขาก็จะเรียกว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่นั่นเองเนาะ การบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ การสังเกตเพื่อบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ สามารถทำได้โดยการใช้แผนที่ดูดาวนะคะ แบบหมุนเนาะ ครูมีตัวอย่างแผนที่ดูดาวแบบหมุนให้นะคะ แผนที่ ดาวด้านทิศเหนือนะคะ แล้วก็มีด้านทิศใต้แบบนี้นะคะ ส่วนตรงกลางข้างในนะคะ ก็สามารถหมุนได้นะคะ มีอยู่2ชิ้นเนาะประกบกัน ซึ่งเวลาดูเราก็จะต้องดูตาม เดือนนะคะ ดูตามเดือน ดูตามวันที่เนาะ ในแต่ละวัน ในแต่ละเดือนเนี่ย แผนที่ดูดาวก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับภูมิภาคที่เราอยู่ด้วยนะคะ เราก็สามารถดูกลุ่มดาวนะคะ ดูวันที่วันเดือนปีนะคะ ดูจากเส้นทิศมุมองศานะคะ ซึ่งถ้านักเรียนเวลานักเรียนดูเนี่ยนะคะ ถ้า นักเรียนหมุนเดือนไม่ถูกนะคะ มันก็จะมองไม่เห็นกลุ่มดาวนั้นๆที่นักเรียนต้องการจะดูนะคะ การบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ การใช้แผนที่ดูดาวนะคะ มีวิธีดังนี้นะ หนึ่งนะคะ หมุนแผนที่ดาวนะคะ ให้มีวันที่แล้วก็เวลาที่ตรงนะคะ อย่างที่ครูบอกไปนะคะ เมื่อต้องการดูดาวแล้วนะคะ ในทิศทางทิศเหนือเนี่ย ให้แผนที่นะคะ ดูดาวเนี่ยหันไปทางทิศเหนือก่อนนะคะ มันจะง่ายต่อการดูนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นทิศตะวันตก นะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นทิศตะวันออกนั่นเองนะคะ ยกแผนที่ดูดาวนะคะ ให้ขึ้นเหนือศีรษะนะคะ ทิศมันก็จะตรงข้ามกันเนาะ เวลาเรามองก็คือยกแผนที่ดาวขึ้นข้างบนนะคะ ไว้บนหัวแล้วก็แหงนหน้าขึ้นไปดูนะคะ แล้วก็เอาทิศเหนือให้มันไปทางทิศเหนือเนาะ แบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนดูในแนวระนาบหรือก้มลงเนี่ยนะคะ ทิศทางของดาวจะไม่ถูกต้องนะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะ การแหงนขึ้นไปดูเนี่ยนะคะ ทิศทางการดูดาวเนี่ยค่ะ ต้องขึ้นอยู่กับ การกำหนดทิศทางของมุมนะคะ มุมเงยของเรานะคะ อันนี้เขาจำลองนะคะ ถ้านักเรียนยืนอยู่ตรงกลางนะคะ ทิศทางแล้วก็ตัวเรานะคะ จุดกึ่งกลางเหนือศีรษะของเรานะคะ เราก็ต้องยืนให้ตรงอยู่ที่เดิมเนาะ แล้วก็จุดตรงกลางก็คือตรงกับหัวของเราขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้นะคะ ทิศทางมุมเงยความหมายก็คือจากระดับสายตาของนักเรียนนะคะ สุดสายตาในระดับแนวราบนะ ระดับแนวราบนะคะ ไปจนสุดขอบเส้นขอบฟ้าเนี่ยนะคะ แล้วก็เงยขึ้นไปข้างบนจนถึงกึ่งกลางศีรษะแบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นมุมเงยในการดูดาวตามทิศทางนะคะ แบบนี้ ซึ่งมันจะกางขึ้นไป 90 องศา นะคะ 90 องศา และมีทิศทางในแนวราบยังไงนะคะ 1 รอบตัวเรานะคะ หมุนรอบตัวเรา 1 รอบเนี่ย มี 360 องศานะคะ แล้วเวลาที่ เราดูเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถกำหนดเลยว่าเราอยู่ทางทิศทางไหน นะคะ เช่นหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ หมุนไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสามารถดูได้นะคะ ถ้าครึ่งรอบของเรานะคะ ก็จะเป็น 180 เนาะ ถ้าครบทั้งหมุนรอบตัวเองเนี่ย 360 นะคะ เรานะคะก็มองเห็นดวงดาวนะคะที่อยู่นะคะ ระดับสายตาของเราเนี่ย แล้วก็มองขึ้นไปอย่างเช่นตัวอย่างดาวดวงนี้เห็นไหมคะ เขาก็จะหมุนนะคะ หมุนไป นะคะ ในทิศทางที่ต้องการ เสร็จแล้วก็มุมเงยขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ อีกทีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้นะคะ เวลาวัดนะคะ ถ้าหากเราไม่มี เครื่องมือในการวัดมุมนะคะ ก็จะมีเทคนิคให้เนาะ การหาทิศนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ค่ะ ที่เราเรียกกันว่าเข็มทิศนะคะ ซึ่งเราสามารถดูในแนวราบได้เนาะว่าทิศไหนเป็นทิศเหนือนะคะ ซึ่ง เขาก็จะเขียนบอกใน เข็มทิศนะคะ ตัว N ก็จะเป็นทิศเหนือเนาะ ตัว N ให้เราจำว่าเป็นทิศเหนือตลอดนะคะ ถ้าทิศเหนือหันไปทางไหนเนี่ยนะคะ เราก็ให้ง่ายที่สุดก็คือหันไปทางทิศเหนือก่อน นะคะ ก็จะง่ายต่อการดูกลุ่มดาวต่างๆนะคะ การหาค่ามุมเงยนะคะ การหาค่ามุมเงย วิธีการประมาณค่ามุมเงยนะคะของ วัตถุบนท้องฟ้านะคะ ให้เราเหยียดแขนออกไปให้สุดนะคะ ก็คือ เอาแขนนะคะเหยียดออกไปให้สุดนะคะ ให้ตรงกับระดับสายตาของเรานะคะ หลับตาลงข้างนึงเหมือนเราเล็งอะค่ะ เล็งนะคะ ให้ ปลายมือของเราเนี่ยค่ะ อยู่ ให้ตรงกับตาของเรามากที่สุดนะคะ ด้านล่างให้ตรงกับตาเราที่สุด แล้วก็กางนิ้วตามความ พอดี ต่อการวัดมุมเงย ของดาวนั้นนะคะ ซึ่งเทคนิคนะคะ เขาก็จะใช้นิ้วในการวัดหาประมาณ ใช้คำว่าประมาณ เพราะว่าไม่ได้เป๊ะ 100% เนาะ ประมาณค่ามุมเงยนะคะ ด้วยถ้าใช้นิ้วก้อยแค่นิ้วเดียวนะคะ วางระนาบกับ แนวระดับของตาของเรานะคะ ก็คือ 1 องศา นะคะ ถ้าเป็นนิ้วโป้งนะคะ ก็จะเป็น 2.5 องศานะคะ 3 นิ้วนะคะ ก็จะเป็น 5 องศาเนาะ กางขึ้นไป 5 องศา กำมือนะคะ ก็จะเป็น 10 องศา 15 องศา ก็คือจะเป็นนิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะคะ เอานิ้วก้อยวางระดับสายตานะคะ แล้วก็นิ้วชี้ก็กางออกไปเนาะ ความกว้างของการเงยขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็น 15 องศานะคะ ถ้าเป็น 22 นะคะ ก็คือกางทั้ง 5 นิ้วเลย นะคะ โดยให้นิ้วก้อยอยู่ระดับสายตานะคะ ข้างล่างเนาะ แล้วก็ สุดนิ้วโป้งก็คือจะเป็นกางออกไป 22 องศาแบบนี้เนาะ เราก็สามารถนำเทคนิคนี้นอกจากจะดูดาวแล้ว สามารถวัด ความสูงจากการวัดมุมเงยได้ของตึกของต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถวัดได้เช่นกันเนาะ ค่ะ สำหรับเรื่องดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ ครูก็ หวังว่านักเรียนก็จะได้รับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการวัดมุมเงย ในการดูแผนที่ ในการใช้แผนที่ดูดาวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หากนักเรียนมีแผนที่ดูดาวนะ ครูแนะนำให้นักเรียนนะคะ ก็ฝึกลองดูในช่วงเวลากลางคืนนะคะ อาจจะไม่ดึกมากนะคะ สักทุ่มหนึ่งนะคะ ฟ้ามืดแล้วนะคะ ในช่วงวันที่ฟ้าปลอดโปร่ง ก็คือสามารถมองเห็นดาวได้ง่ายอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีเมฆมาบดมาบังเนาะ ก็สามารถฝึกดูได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอ จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ